สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ tecno pova 6 pro 5G นะครับ มือถือเล่นเกม ฝาหลังมีไฟรุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ คือเขาจะมีมา สอง สีนะรุ่นนี้สีเขียวกับสีเงิน ซึ่งผมมีโอกาสมาได้โชว์ทั้งสองสีเลย สวยมากๆนะครับ คือสีเงินเนี่ยมันแค่ mock up นะ อย่าไปสนใจมัน ผมคงให้ดูอะไรกับสีเงินไม่ได้นะ นี่นะครับดูกันชัดๆนะครับ คือกล้องเนี่ยสามตัวนะครับ แล้วก็เป็นแป้นขึ้นมา มีเขียนนู่นเขียนนี่ออกแบบดูเป็นเกมเมอร์นะครับ ที่สำคัญคือซึ่งตรงนี้ตรงนี้เขาเป็นไฟนะก็คือจะเป็นตัวหลอด micro แอล อี ดี นะครับ เป็นสีขาวสีเดียว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะไหนๆก็ไหนๆละพามาดูเลยวิธีการเปิด คือเข้ามาใน setting นะในตั้งค่า แล้วก็เลื่อนหาเขาจะเขียนว่าเอฟเฟกต์แสงแบบ dynamic กดเข้ามาเลย ตัวนี้เขาก็สามารถตั้งได้ด้วยนะว่าให้ทำงานกำหนดเวลาหรือว่าเปิดมันทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนคือค่าเริ่มต้นกำหนดเองก็คืออันนี้นะครับกำหนดเองเนี่ยคือบางทีไอเอฟเฟกต์แสงอะเข้าใจใช่ไหมครับ มันเป็นแสงอะตอนนอนอะเราไม่อยากให้มันมีแสงมันแยงตาเราก็สามารถตั้งว่าตอนนอนไม่ต้องเปิดนะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แสงเปิดตอนไหนได้บ้างนะครับ ก็คือการโทรคือเวลามีคนโทรเข้ามา มีการแจ้งเตือนเข้าเล่นเพลง เชื่อมต่ออัจฉริยะนี่คือเวลาใช้ตัว เอ็น เอฟ ซี ใช้บลูทูธกด pairing หรือว่าตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไร ไอ อาร์ Remote Control ทำงานนะครับ มีโหมดปาร์ตี้เนี่ยโหมดปาร์ตี้คือเปิดตลอดเวลานะครับ มีไฟตอนชาร์จ ไฟตอนเล่นเกม เล่นเกมเนี่ยตอนนี้ใช้งานได้เฉพาะ pubg นะครับ มีทันถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นตัวอ่าเวลาเรากดกดเริ่มถ่ายวิดีโอไฟจะติดมาแวบหนึ่ง กดหยุดถ่ายวิดีโอติดอีกแวบหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือเวลาถ่ายรูปแล้วคุณตั้งเวลา ตั้งเวลาถ่ายนับถอยหลังอะไฟมันก็จะกระพริบกันตามนับถอยหลังนะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิดปาร์ตี้ให้ดูแล้วกันจะได้เห็นไฟกันชัดๆนะครับ นี่แบบนี้อ่ะคือไฟเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่อยู่ที่เป็นเป็นสามสามสามเหลี่ยมเนี่ยตัว Y นะครับ ตรงนี้แล้วก็รอบกล้องนะครับนะนี่ ซึ่งตรงนี้สามารถควบคุมแยกกันได้เปิดปิดว่าอยากให้เปิดเฉพาะตรงไหนหรือปิดตรงไหนนะครับผม แล้วไฟเนี่ยมันสามารถตั้งตัวเขาเรียกว่ารูปแบบการกระพริบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิวชั่นนะครับนี่แจ้งอันนี้กระพริบแบบนี้เป็นวิ่งวิ่งแบบนี้ลีลา คืออันนี้มันเป็น pattern คงที่นะ คือมันจะเต้นแบบนี้ตลอด มันไม่ได้กระพริบตามจังหวะเพลงนะนี่ให้ทราบไว้นะครับพริ้วไหวก็แบบนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเนี่ยครับ มีแบบชีพจร มีแบบ breathing นะครับ แล้วก็มีพี่เป็นดาวตกแบบนี้นะนะครับผมปุ๊บเปลี่ยนไหมอ่ะนี่เห็นไหมซึ่งอันนี้ก็เข้าไปตั้งค่าได้นี่แบบนี้ ว่าอันนี้คือการโทรก็จะแบ่งเลยถ้าเป็นเบอร์ที่อยู่ใน list การติดต่อจะให้แบบไหนถ้าอยู่นอกรายชื่อเราแบบไหนนะครับ การแจ้งเตือนการแจ้งเตือนเนี่ยสามารถปรับเลือกได้ว่าแอปไหนอยากที่จะให้มันมีไฟบ้างนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกแอปนะครับ เพลงก็คือเวลาเล่นเพลงนั่นแหละครับ ก็เลือกได้ว่าเล่นเพลงจากแอปไหน แล้วก็เชื่อมต่อก็คือนั่นแหละครับ Bluetooth ไอ อาร์ เอ็น เอฟ ซี ครับ ประมาณนี้ครับกับเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูดีไซน์กันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็ด้านล่างเป็นพอร์ต Type C ชาร์จไฟนะครับ มีตัวช่องหูฟังมาด้วยลำโพงครับผมไมโครโฟน ด้านบนนะครับก็เป็นไมโครโฟนตัวที่สองนะครับ เป็นหูเป็นช่องลำโพงเหมือนกันคือตัวนี้เป็นลำโพงสตูดิโอนะ แล้วก็ตัว ไอ อาร์ นั่นเองนะครับรีโมทคอนโทรล ปุ่มนี่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็เป็น power แล้วก็เพิ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มลดเสียงจะเห็นว่าเขาแยกกันด้วยนะ อันนี้ หลายคนชอบผมเฉยๆนะครับ หน้าจอนะครับ รอบนี้หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED แล้วนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ถือว่าจอคุณภาพดีเลยนะครับ แสดงผลสีสันดีมาก ความลื่นไหลโอเคนะครับ แต่จะมีจุดให้ดูนิดนึงคือจอตัวเนี้ยเขาติดฟิล์มมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานได้เลย แต่ว่า ให้ดูก่อนคือฟิล์มคือกล้องของเราเป็นกล้องแบบเจาะรูใช่ไหม แต่ว่าฟิล์มมันไม่ใช่เป็นแบบเจาะรู มันจะเป็นวักลงมาแบบนี้ แล้วก็ ตัวฟิล์มมันไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่จอแบบครบอ่ะให้ดูนะครับ ขอบขอบนี่เห็นไหมว่าปึ๊บเนี่ยครับเห็นไหมฟิล์มมันมันไม่เต็มจอมันมันแหว่งเข้าไป แล้วก็ข้างล่างก็แหว่งเข้าไปค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าฟิล์มที่ติดมา มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าถ้าจะให้ดีผมแนะนำว่าไปติดใหม่จะดีกว่านะครับ จะได้ฟิล์มที่มันเต็มหน้าจอกว่านี้ อันนี้มันมันไม่เต็มอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ฟิล์มที่มันไม่เต็มหน้าจอเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ามันสะดุดนิ้วอ่ะแล้วมันก็ดูไม่สวยนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้ก็เป็นลำโพงสเตอริโอนะเราที่ฟังเสียงมาว่าเสียงผมว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่เบสจะไม่เยอะนะครับ ผมก็เหมือนกับไม่ค่อยมีเบสอะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเสียงความชัดเจนใช้งานอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะครับ ประสิทธิภาพตัวนี้มากับชิปเซตตัว MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ความแรงก็สูสีกับตัว Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นั่นเอง แรม แปดกิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีตัวเพิ่มแรมได้อีก แปด นะครับ รวมเป็น สิบหก สูงสุดนะ ซึ่งตัวนี้มันจะมี สอง รุ่นนะครับ คือตัวนี้เป็นรุ่นแรม แปด อีกตัวหนึ่งที่แพงกว่านี้ก็จะเป็นรุ่นแรม สิบสองกิกะไบต์นะครับ บวกอีก แปด ก็จะเป็น ยี่สิบ นั่นเอง Android มาเป็น Android สิบสี่ เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็การใช้งานลื่นไหลดีนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูล ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรม แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็ test AnTuTu กันแล้วนี่นะครับอยู่ที่ สี่แสน กว่าๆนะครับผม ตัวนี้เขาก็เหมือนจะทำตัว limit อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศานะครับ จริงๆก็รู้สึกว่าจริงๆเขาอยากจะให้ดันให้สูงกว่านี้ก็น่าจะพอไหวนะนิดน้อยไปนิดนึง พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อย่างที่บอกไป ต่อมาเดี๋ยวมาดูเรื่องการเล่นเกมจริงๆกันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะ เกมที่ผมลองก็จะเป็นตัว Call of Duty Mobile นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฟีเจอร์เขาก่อนนะ เขาจะมีด้านข้างปัดออกมา High Boost นะครับ ก็สามารถ เร่งประสิทธิภาพเครื่องได้นะ ก็ตั้งค่าต่างๆ ล็อกความสว่าง ควบคุมการระดับ e-sport นี่คือก็จะทำให้แบบ sensitive ตัวความ sensitive ในการ touch มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปิดจอเล่นเกมได้ด้วย พวกเกม ปล่อยบอททั้งหลายนะครับ แล้วก็สามารถปรับความไวต่อการทัชได้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าปรับสูงสุดเลยดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีตัว bypass charge ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถเสียบชาร์จระหว่างเล่นเกม แล้วเขาจะส่งแบตเตอรี่เนี่ย ตรงเข้าเครื่องไม่ผ่านแบตเลย ข้อดีก็คืออย่างแรกทำให้แบตเสื่อมช้าอย่างที่สองคือทำให้ความร้อนเนี่ยน้อยลงเวลาชาร์จเล่นเกมด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับการชาร์จพลังงานด้วยให้จะชาร์จให้เริ่มชาร์จตอนไหนหยุดตอนไหนนะครับ มีตัวช่วยควบคุมระดับอุณหภูมิด้วยนะ ก็คือถ้าเราไม่อยากให้เครื่องร้อนเกินเราก็เปิด ถ้าเครื่องมันถึงอุณหภูมิที่รู้สึกว่าร้อนเกินเขาก็จะลดประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราไม่สนใจเราก็ปิดไม่สนใจอยากจะร้อนก็ร้อนไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ล็อกการแจ้งเตือนพวกนี้นะครับ มีเปลี่ยนเสียง แล้วก็มีความสามารถในการเปิดแอปขึ้นมาเป็นหน้าจอเล็กๆ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านการเล่นเกมมันก็จะเป็น ตามธรรมชาติของชิป MediaTek นะครับ ที่อาจจะ การตั้งค่าเกมอาจจะมาไม่สุดนะ แต่ว่าสำหรับเกมนี้กลางๆ โอเคครับ ผมเล่นเกมก็ลองเล่นประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ลื่นไหลความร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ไม่มีกระตุกไม่มีเฟรมตกอะไรให้น่าหงุดหงิดตอนเล่นนะครับผม แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมไปเจอมาแล้วผมชอบมากเลยก็คือ ตัวนี้เขาสามารถทำเป็นหน้าต่างเล็กได้ทุกแอปนะครับ ซึ่งปกติ Call of Duty มันทำไม่ได้ แต่อันนี้ทำได้กดเลยปุ๊บนี่แบบนี้ทำเป็นหน้าต่างเล็ก พวกเกมเหมาะอีกแล้ว พวกเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะไรพวกนี้เนาะทำเป็นหน้าต่างเล็กระหว่างนี้ก็สามารถใช้อย่างอื่นบนหน้าจอไปได้ อันนี้เจ๋งดี ผมชอบนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ สาม ตัวนะครับ ก็กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกล้องวัดความลึก สอง ล้าน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นกล้อง เอ ไอ นะครับผมก็ถ้าพูดกันจริงๆ คืออีก สอง ตัวเนี่ยมันเป็นกล้องที่คุณจะไม่ได้ใช้จริง แต่ว่ามันเป็นกล้องที่เขาต้องเอาข้อมูลจากกล้อง สอง ตัวนี้ไปคำนวณประมวลผลตอนถ่ายภาพตอนสุดท้ายออกมานะครับ แต่ว่ากล้องที่เราจะเห็น ภาพที่เป็น preview จะมาจากกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านตัวเดียว ก็ให้ดูนะครับ ยู ไอ กล้องก็แบบนี้ตัวกล้องเนี่ยเขาออกแบบมาสามารถ in sensor zoom ได้ถึง สาม เท่าเลยนะครับ ก็เหมือนมีกล้องซูม สาม เท่าอยู่ แล้วก็สามารถซูมแบบดิจิตอลสูงสุดอยู่ที่ สิบ เท่านะครับ ก็มีโหมดถ่ายรูปบุคคลมาให้ด้วย สามารถซูมได้ สอง เท่านะครับ ซึ่งตัวนี้เขารองรับการแต่งแต่งทั้งแต่งหน้าจนถึงแต่งรูปร่างนะครับ ลดความอ้วนความอ้วน เพิ่มความยาวของขาอะไรแบบนี้ มี Night Mode มาให้ด้วยนะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ชอบมากๆคือ Sky Shot โหมดนี้เอาไว้ถ่ายรูปที่มีท้องฟ้าอยู่ในรูปนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนท้องฟ้าได้เลย ท้องฟ้าไม่สวยขมุกขมัว โหมดนี้รับจบครับสำหรับกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตัวนี้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ผมที่ชอบก็คือโหมดวิดีโอของเขานี่นะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ สอง เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ก็เรียกว่า หาได้ยากอยู่นะครับสำหรับมือถือที่รองรับ สอง เค หน้าหลังแบบนี้ สำหรับเรื่องรูปถ่ายเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ต้องบอกว่าผมมีตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมจากที่ลองถ่ายมาก็เป็น ด้วยความที่เขาเป็นมือถือสำหรับเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ดังนั้นภาพถ่ายที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ จริงๆสีจะออกแนวแบบซีดๆนิดนึงด้วยซ้ำนะครับผมก็แบบเอาไว้ถ่ายขำๆได้นะครับ ก็ใครที่จะจริงจังกับการถ่ายภาพก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ หามือถือที่เน้นถ่ายภาพจะดีกว่ามือถือที่เน้นเล่นเกมเป็นหลักครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์เลย รองรับการชาร์จแบบมีสายที่ เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ สามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ ห้าสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งจะต้อง unbox ให้ดูนิดนึงว่า นี่เขามีหัวชาร์จมาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นหัวชาร์จ เจ็ดสิบ วัตต์เลยนะครับ ผมเป็น Type A แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมี ตัวสายชาร์จมาให้แล้วนะครับ ผมพร้อมกับตัวหูฟังแบบมีสายด้วยนะครับ คือครบครันมากๆ หูฟังเดี๋ยวนี้มันหาแถมยากนะครับ อีกอันนึงที่ผมชอบที่แถมมาด้วยคือเคสนะครับ นี่คือเคสใสที่เขาแถมมาให้ในกล่องเลย ไม่ได้ไปซื้อเองแต่อย่างใด เคสคุณภาพดีมาก คือตรงขอบเป็น ขอบซิลิโคนขอบยางนะครับ นุ่มๆนิ่มๆ แล้วยังทำเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องด้วย ส่วนตรงฝาหลังจะเป็นพลาสติกแข็งใสๆนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปปุ๊บ นี่สวยงามโชว์ลายฝาหลังชัดเจน กล้องก็นูนขึ้นมาถนอมกล้องนะครับ ตัวด้านหน้าก็นูนขึ้นมาถนอมหนอมหน้าจอเหมือนกัน คือดีมากๆ เว้นปุ่มเว้นปุ่มอะไรเอาไว้ครบครันพร้อมใช้งาน ด้านข้างเขียนไว้เลยนะครับ Design by tecno นะครับ ดีมากเคสที่ให้มาดีมากๆครับผม นอกจากนั้นตัวนี้ยังกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสาม อีกด้วยนะครับ สามารถป้องกันพวกละอองน้ำหรือปดน้ำฉีดใส่อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นการ safe เพื่อความปลอดภัยไม่ได้ให้คุณเอาไปเล่นสงกรานต์แต่อย่างใดครับ สรุปนะครับ tecno pova 6 pro 5G นะครับ ก็มือถือเล่นเกมงบประหยัด ชิป MediaTek หกศูนย์แปดศูนย์ หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลำโพงคู่สเตอริโอ มีช่องหูฟัง มี ไอ อาร์ Blaster มาให้ด้วย มีตัว Game Booster มาให้ด้วยนะครับผม แบตให้มา หกพัน แถมชาร์จเร็วถึง เจ็ดสิบ วัตต์ หัวชาร์จแถมมาแล้วในกล่องนี่มีมอกด้วย ครบครันมากๆครับผมเหมาะสำหรับคนเล่นเกมจริงๆนะครับผมที่สำคัญคือมีกิมมิคไฟด้านหลังสวยงามมากๆนะครับ เอาไปโชว์คนอื่นได้ว่าเท่ไม่เหมือนใครครับผม ส่วนใครที่จะเน้นถ่ายรูปก็ไม่แนะนำครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดเจ้าตัว tecno pova 6 pro 5G ไว้ที่คำอธิบายคลิปกับตัวช่องคอมเมนต์ไปกดกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ